สวัสดีช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาทุกวันแล้ว กับการเปิดลีกการแข่ง Valorant Tier หนึ่งที่จะกลับมาในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า ถ้านับจากวันที่ลงคลิปนี้ ก็คืออีกแค่เดือนเศษๆเท่านั้น ซึ่ง VCT สองพันยี่สิบห้า ในปีหน้า ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนตารางและกฎการแข่งขันมากมาย คลิปนี้ก็จะทำมาเป็นไกด์สรุปให้เพื่อนๆเอาไปใช้เป็นคู่มือตลอดทั้งปีเลยครับ อย่างในปีนี้เนี่ยขนาดทำคลิปของ สองพันยี่สิบสี่ ล่วงหน้าไว้แล้ว ก็ยังมีคนถามกันเข้ามาตลอด เพราะฉะนั้นปี สองพันยี่สิบห้า ในปีหน้า ก็คงจะพลาดไม่ได้ที่จะทำคลิปนี้ไว้ ส่งให้กับอาจจะเป็นมือใหม่หัดดูแข่ง หรือคนที่เพิ่งกลับมาดู หรืออาจจะดูมานานมากแล้ว แต่ต้องการเข้าใจความเปลี่ยนแปลง และผลกระทบต่างๆที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า ซึ่งบอกเลยว่าเพียบเลยครับ เอาละถ้าพร้อมแล้วกด sub ด้านล่างแล้วเราไปลุยกัน สนับสนุนไกด์ดูแข่งโดย Get Money บริการเติมเกม Valorant ที่ถูกและดีที่สุดในเมืองไทย ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าถึงเกือบแสนราย เติมผ่านเว็บไซต์รวดเร็วทันใจคลิกผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย ก่อนอื่นเริ่มมา intro โดยการดูภาพทั้ง สี่สิบแปด ทีมใน สี่ โซน แบ่งเป็นโซนละ สิบสอง ทีม ล็อกเป็นทีมแฟรนไชส์ครับ สิบ ทีม และทีมจาก Ascension สอง ทีม หลังจากนี้เนี่ยจะล็อกเป็นจำนวนนี้ไปตลอดเลยนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงแรกที่ประกาศออกมาสักพักแล้ว แล้วเราก็คุยกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ในภาพนี้เนี่ยมี สอง อย่างที่เตะตาก็คือ หนึ่ง โลโก้ใหม่ของทีม ทู จี ทีม Ascension ของอเมริกาปีนี้ ทีมนี้เนี่ยโลโก้เยอะเหลือเกินครับ ไม่รู้ว่าสรุปจะใช้อันนี้เป็น final หรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้สำคัญอะไรมาก ส่วนอันที่ สอง ก็คือ เอส พี จี หรือ Sinvisa Gaming ทีม Ascension Pacific ปีนี้ อันนี้เนี่ย Riot น่าจะยังไม่ได้อัปเดตแบบ Official แต่ในตอนนี้ครับ เอส พี จี ถูกสังกัดใหม่ซื้อยกทีมไปแล้ว คือนองชิม Red Force ที่เป็นแบรนด์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในเกาหลีซึ่งตามปกติสล็อต Ascension มันขายกันไม่ได้นะครับ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยนองชิมเขาซื้อ เอส พี จี แบบ Take Over ยกทั้งสังกัดไปเลย การซื้อรูปแบบนี้สำหรับสังกัดอื่นๆอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าเขาอาจจะมีทีมหลายเกม แต่เผอิญว่า เอส พี จี มีแค่ Valorant เกมเดียวอยู่แล้ว มันก็เลยไม่ต่างจากการซื้อสล็อตเท่าไหร่นะครับในทางปฏิบัติ แต่ก็ตามนั้นแหละครับ ก็ดีสำหรับผู้เล่นด้วยแหละได้เข้าสังกัดที่ใหญ่ขึ้นโอเค มาเริ่มดูปฏิทินการแข่งขันกัน รายการแรกของ VCT สองพันยี่สิบห้า จะมีชื่อว่า Kick Off เหมือนปีนี้แหละครับ แต่ format จะไม่เหมือนเดิม แบบใหม่จะเป็นการจับทุกทีม มายัดใน bracket แบบ Double Elim เลย มีการแข่งขันในสายบนและสายล่าง และที่สำคัญก็คือทีม top สี่ ของโซนจากปีที่แล้ว พวกเขาจะได้ข้ามล่วงหน้าไปหนึ่งแมตช์ครับ ก็คือทีมที่ได้ไปแชมเปี้ยนนี่แหละตัวอย่างแปซิฟิกก็คือ Gen G ดี อาร์ เอช Paper Rex และ Talon ได้สิทธิ์นี้ไป ส่วนที่เหลือก็ไปแข่งตั้งแต่แรกตามปกติ โดยจะเป็นการคัดเอา top สอง ของโซน ก็คือทีมที่สามารถเข้ารอบชิงได้ ผ่านไปแข่งใน Master Bangkok ที่เป็นรายการแรกของปีนั่นเอง ส่วนปฏิทินก็ตามนี้เลยนะครับ จีนเริ่มก่อน สิบเอ็ด มกราตามด้วย อี เอ็ม เอ สิบห้า มกราเมกาเริ่ม สิบหก และแปซิฟิกเริ่มช้าสุดเลยคือ สิบแปด มกรานอกนั้นก็มาดูตารางตามภาพกันนะครับ การแข่ง Master Bangkok จะเริ่ม ยี่สิบ กุมภาถึง สอง มีนา แล้วก็จะได้พัก สาม สัปดาห์ก่อนเริ่ม stage หนึ่ง อันนี้นี่แหละครับที่เขาปรับมา เพราะปีที่แล้ว Riot โดนบ่นหนักมาก เรื่องของ gap ระหว่างทัวร์น้อยเกินไป โดยเฉพาะทีมที่จบอันดับลึกๆ อย่างจบ สองสาม เนี่ย แต้มก็ไม่ได้แถมยังไม่ได้พักก่อนเริ่ม stage ถัดไปอีก แล้วก็ยังจัดการเรื่องนอกเกมลำบากด้วยทำให้บางทีมถึงกับพังไปเลย อย่างเช่นลาวที่มีปัญหาวีซ่า และต่อไปคือการเข้า Regular Season เริ่มที่ stage หนึ่ง ยี่สิบสอง มีนาถึง ยี่สิบห้า เมษาเป็นการแข่งเก็บแต้มในซีซั่นและคัดเข้าเพลย์ออฟรอบแรก จะมีการพักประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ก่อนเข้าเพลย์ออฟและแข่งเพลย์ออฟวันที่ สามถึงสิบหก พฤษภาครับ ในช่วง stage หนึ่งเนี่ย เขาจะสรุปคัดเอา top สาม ของโซน ไปแข่งในมาสเตอร์โตรอนโตที่แคนาดา แล้วก็ได้พัก สาม สัปดาห์ก่อนเริ่มมาสเตอร์เหมือนกัน ช่วงมาสเตอร์โตรอนโตครับ จะเริ่มแข่งวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบสอง มิถุนาพอจบแล้วก็พัก สาม week เหมือนเดิม แล้วก็จะเริ่ม stage สอง ที่จะเป็นจุดที่เดือดที่สุดของปีแล้ว stage สองครับจะมีการแข่งวันที่ สิบสอง กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหา แต่เพลย์ออฟรอบ stage สองเนี่ยแทบไม่ได้หยุดเลยนะครับ แข่งต่อเนื่องไปเลยถึง ยี่สิบเก้า สิงหา โดยในปีนี้การไปแชมเปี้ยนจะพิเศษหน่อย คือคัดเอา top สอง ทีมของโซนในเพลย์ออฟบวกกับ top สอง ทีมที่ได้แต้ม championship point สูงที่สุดในโซน รวมเป็น สี่ ทีม เข้าสู่แชมเปี้ยน สองพันยี่สิบห้า ตรงนี้ต่างจากปีที่แล้วนะครับ ที่เขาเอาทีมจากแต้มแค่ทีมเดียว แล้วที่เหลือเอา top สาม ในเพลย์ออฟตอนนี้ปรับเป็นนับแต้ม สอง ทีม และเอา top สอง ทีมเพลย์ออฟหรือทีมในรอบชิงนั่นเอง และความจริงเรื่องแต้มกับ format มีปรับอีกเยอะเลยนะครับ เพราะปีที่แล้วเนี่ยดราม่าหลายเรื่องจัด สองพันยี่สิบห้า ก็เลยต้องปรับแก้กันต่อไป มาคุยกันในเรื่องแรกที่เขาปรับมาเลยก็คือการนับคะแนนใน stage หนึ่งและ stage สอง จากตอนแรกเขานับคะแนนต่อเนื่องกัน ซึ่งอันนี้ไม่รู้ใครคิดมานะครับ เห็นแล้วปวดหัว แต่ปี สองพันยี่สิบห้า เหมือนเขาได้รับยาพาราเข้าไปแล้ว สอง เม็ดจัดใหม่เป็น stage หนึ่งกับ stage สอง นับคะแนนแพ้ชนะแยกกัน นี่ครับจะทำให้ทีมที่พลาดใน stage หนึ่งสามารถปรับปรุงแก้ไข ฟอร์มทีมมาเริ่มต้นลุยใหม่ได้ใน stage สอง จะมีการ comeback กลางปีกันง่ายขึ้นกำหนดตามฟอร์มปัจจุบัน ส่วนทีมที่เก่งมาใน stage หนึ่งก็เป็นเสือนอนกินไม่ได้ ต้องทำฟอร์มให้เก่งต่อไปใน stage สอง เพื่อเข้าไปในเพลย์ออฟนั่นเอง และ combo ด้วยปฏิทินรูปแบบก่อนหน้านี้ทำให้ทีมที่พลาดไปมาสเตอร์โตรอนโตมีช่องว่างให้พัก และเตรียมทีมใหม่ไปลุยอีกครั้งใน stage สอง นานขึ้น อาจจะเปลี่ยนชุดผู้เล่นโค้ชหรืออะไรต่างๆ ทั้ง gap ในปฏิทินนี้ และการนับแต้มแบบนี้จะเปิดโอกาสให้พวกเขา comeback ได้แบบสวยงามเลยครับที่พูดมาเนี่ยอย่าเพิ่งสับสนนะ อันนี้คือแต้ม win loss ใน regular season ที่ใช้เพื่อคัดสำหรับเข้า Play Off stage หนึ่งกับ สอง เท่านั้น ไม่เกี่ยวกับ Championship Point ที่เอาไว้คัดเข้าแชมป์ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเซตที่ทีมต้องเจอกันใน stage หนึ่งกับ สอง Riot บอกว่าจะปรับสลับตามความเหมาะสม ซึ่งก็ยังไม่ได้มีรายละเอียดออกมานะครับว่าจะเป็นยังไง และเรื่องใหญ่เรื่องที่ สอง ที่ปรับมาก็คือ Play-off ของ stage หนึ่งและ สอง ที่ก่อนหน้านี้เป็น หก ทีม แล้วมีรอบน็อกเอาท์ที่สุดแสนจะน่าเศร้า ปีหน้าครับเขาปรับเป็น Play-off แปด ทีมแล้ว และตัดระบบน็อกเอาท์ออกกลายเป็น double elim เต็มรูปแบบ แต่แต่ มันเป็นงี้ครับ ผมจะวาดให้ดู นี่คือ Play-off Double Elim เป็นงี้ใช่ไหมครับ ทีนี้รูปแบบใหม่เนี่ย top ทีมของแต่ละกลุ่มจะได้bye หนึ่งแมตช์ล่วงหน้า และทีมล่างสุดของแต่ละกลุ่ม จะต้องไปเริ่มที่สายล่างครับ และที่เหลือ สี่ ทีมตรงกลางของแต่ละกลุ่ม ก็จะเริ่มในสายบนตามปกติ สรุปคือไม่มีน็อกเอาท์แต่จะเป็นแบบนี้แทน ซึ่งผมมองว่าก็โอเคเลยนะ ให้โอกาสทีมอันดับล่างทำ miracle run แล้วก็จัดตามจำนวนทีมและผลงานใน regular season ได้ ส่วนเรื่องที่ สาม ที่ปรับมาก็คือ การแจกแต้ม Championship Point ที่ปรับมาให้ละเอียดมากขึ้น จากก่อนหน้านี้แจกแค่แชมป์ stage แชมป์ Masters สาม แต้ม และ หนึ่ง แต้มต่อ หนึ่ง win ใน Regular Season ตอนนี้ปรับใหม่ตามภาพเลยนะครับ จะมีการกระจายแต้มให้อันดับ สอง สาม สี่ ห้า ไปจนถึง หก เลย ยิ่งเข้าท้ายปีแต้มจะยิ่งเยอะ แบ่งเซตเป็น สาม ห้า เจ็ด ตามระยะเวลาของปี ส่วนใน Regular Season เนี่ยหนึ่งแต้ม หนึ่ง win เหมือนเดิม ซึ่งการปรับอันนี้ผมชอบมากเลยครับ Make sense สุดๆ เพราะเราก็รู้ว่าใน Playoff เนี่ย การแข่งขันมันโหดหินมากกว่า โดยเฉพาะใน International Stage การเข้าไปรอบลึกๆก็ควรจะมีรางวัลให้บ้าง ไม่ใช่แบบก่อนหน้านี้ที่แข่งไปจบอันดับ สอง สาม แต่ไม่มีค่าอะไรเลย เหมือนทีม Heretic ที่จบอันดับ สอง ทั้งปี ภาพรวมก็เก่งที่สุดใน อี เอ็ม อี เอ แต่แทบไม่มีแต้ม อันใหม่ตอนนี้มาดูดีๆครับ การจบอันดับ สอง ของโตรอนโตไม่ต่างจากการได้แชมป์ stage หนึ่งในโซนเลยครับ ก็ถือว่าเหมาะสมและขอปรบมือให้กับการปรับปรุงในครั้งนี้ และยิ่ง Playoff Stage สองเนี่ยยิ่งแจกแต้มหนักโดยภาพรวมนะครับ นี่จะทำให้เพิ่มความสนุกและความเดือดใน Playoff ระดับหนึ่งเลย เพราะในปีนี้ใครที่ได้ดู Playoff จะรู้สึกเหมือนกันว่ามีทีมที่ตั้งใจเก็บแผน แบบเล่นไปงานๆไม่ได้มีความพยายามจะชนะอะไร ไม่ได้มีความดุเดือดสักเท่าใด มันก็พลอยกลายเป็นไม่สนุกสำหรับคนดูไปด้วยครับ แต่แบบใหม่นี้เนี่ยจะทำให้ทุกอันดับใน Playoff มีค่ามากขึ้น จบ หนึ่ง กับจบ สี่ มีค่าต่างกัน ถึงแม้สุดท้ายก็ยังมีโอกาสเกิดช่องว่าง ในการการันตีแต้มและปล่อยจอยกันอยู่ดี แต่รูปแบบนี้ก็ลดโอกาสให้น้อยลงไปเยอะเลยนะครับ ทีนี้มาไล่ดู format คร่าวๆของแต่ละทัวร์ Masters Bangkok มี แปด ทีม จับเข้า Swiss Stage หมด คัดเหลือ สี่ ทีมแข่งเข้าเพลย์ออฟแบบ double elim ตามปกติ Masters Toronto อันนี้มี สิบสอง ทีม แต่จะแบ่ง แปด ทีมเล่นใน Swiss Stage และ สี่ ทีมที่เป็นแชมป์ของแต่ละโซน ได้ bye ไปเล่นเพลย์ออฟเลย ตรงนี้การ bye ใครชอบไม่ชอบไม่รู้นะครับ แต่เท่าที่ฟังมาเห็นนักแข่งส่วนใหญ่เขาไม่ชอบการได้ bye เพราะถึงจะได้เก็บแผนก็จริง แต่ความเครื่องร้อนมันต่างกัน อย่าง Masters เซี่ยงไฮ้ในปีนี้ ทีมที่ได้ bye ก็ตกรอบเร็วหมดเลยครับ สุดท้ายงานแชมเปี้ยน format เหมือนเดิมเป๊ะๆ สิบหก ทีมแบ่ง สี่ กลุ่มไม่มี bye คัดครึ่งหนึ่งเข้าเพลย์ออฟ ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้เหมือนเดิมมาตลอด โอเค เรื่องต่อไปที่จะพูดถึงอาจจะออกแนวบ่นมากกว่า คือประเด็นการปรับความถี่ของ map rotation ที่ปรับให้บ่อยขึ้นเป็นทุก act หรือทุก สอง เดือน ซึ่งจุดนี้ก็มี สอง มุมมองครับสำหรับผู้เล่นทั่วไปใน rank มันดีตรงที่ไม่น่าเบื่อ และได้เปลี่ยน map เล่นบ่อยๆ แต่สำหรับมุมมองการแข่ง Esports ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าจะเอายังไง แต่ลองคิดตามแบบนี้ไปก่อน ถ้าปรับตามความถี่ของ rank เกมเป๊ะๆ มันน่าจะเละเทะแน่ๆ ลองคิดดูการเตรียมแผนซ้อมขัดเกลาหนึ่งเดือน ได้ใช้จริงและได้พัฒนาไปด้วยหนึ่งเดือน ยังไม่ทันเก่งมากเลย ต่อมา map หลุด pool ต้องเริ่มใหม่ มันทำให้โอกาสที่เราจะได้ดูการเล่นระดับ Masterpiece ที่ขัดเกลามาอย่างดีได้น้อยลง ความมั่วใน gameplay เพิ่มมากขึ้น แถมยังเพิ่มความเหนื่อยให้กับคนทำงานหลังบ้าน และผู้เล่นอีกเป็นเท่าตัวเลย แต่ข้อดีก็คือ มันจะทำให้คนดูบางกลุ่ม enjoy และบันเทิงกับความแปลกของการแข่งขันมากขึ้น ที่ผมพูดว่าบางกลุ่ม เพราะส่วนตัวผมไม่ใช่กลุ่มนั้น ผมไม่ได้ชอบดูการเล่นแบบพึ่งพาลูกมั่ว หาโอกาสฉาบฉวย แต่ผมต้องการเห็นผลงานระดับ Masterpiece ที่ทีมเก่งๆสร้างซ้อมและขัดเกลากันขึ้นมา ซึ่งยังไงจุดนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละคนครับ แต่ย้ำไว้ก่อนนะครับว่า Riot ยังไม่ได้ประกาศว่าจะแบ่ง map rotation ในระดับ Esports ยังไง เพราะปีที่ผ่านมาก็ใช่ว่าจะบริหารได้ดี จากการเอา Abyss มายัดกลางทัวร์มันก็ดูแปลกๆอยู่นะ และผมมองว่าสุดท้าย Riot ก็จะได้รับ feedback จากคนทำงาน แล้วก็จะโดนปรับอีกรอบอยู่ดี ดูยังไงระยะยาวก็ไม่น่า work ครับ ใครที่ตามดูช่องของเรามาตลอดเนี่ย ก็น่าจะจำได้ว่าหลาย ๆ เรื่องที่ผมเคยบ่น Riot อาจจะหาว่าผมขี้บ่นเยอะไปอะไรนักหนา แต่สุดท้ายเขาก็ปรับทุกเรื่องครับ เพราะประเด็นคือผมไม่ได้บ่นแค่คนเดียว มันบ่นกันทั้งโลกนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานกับ Valorant เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ผมก็ขออนุญาตใส่ไม่ยั้งแบบจัดเต็มต่อไป เพื่อ Valorant Esports ที่สมบูรณ์แบบในอนาคตนะครับ และสุดท้ายสำหรับคนที่ขี้เกียจจำตารางแข่งหรือกฎอะไรมากมายหลายร้อยพัน อยากจะดูแบบถอดสมองก็ไปกดติดตามในแฟนเพจ Rednight ไว้ได้นะครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้าง กับการเปลี่ยนแปลงของ VCT สองพันยี่สิบห้า มีประเด็นไหนที่ชอบหรือไม่ชอบ ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับคลิปนี้คุณรักแค่ฝันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ